สวัสดีครับวันนี้ผม osk gamer นะครับ วันนี้ภารกิจของเราคือตามหาไหมพรมที่เป็นรูปแมงมุมที่อีกามันเอาไปนะครับโอเค ไปทวงคืนกันดีกว่า อุ้ยมาถึงฟ้าผ่าอุ้ยนี่ไงมันเอาไปอีกแล้ว อึ๊บ กล่องนี้ อุ้ย อะไรเนี่ย มันเป็นอะไรอ่ะใส่สูทพวกนักการเมืองหรือไงไม่รู้โอเค อุ้ยเห็นแล้วข้างล่าง โอเค ไปอึ๊บ ไปยังไงอีก ไอ้นี่มันเอาไว้ทำอะไร โอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ยเกือบ ไปยังไงเนี่ย ขึ้นไปข้างบนได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ โอ้ย ปุ๊บ ด่านนี้ยากมั้ง เอ้ย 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 ไปอีก โอ้โห เอ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้กระเด้ง ไปไม่ได้ด้วยโอเค ขึ้นฝั่งนี้ อึ๊บ ข้างบนนั้นไปได้อีกไหมเนี่ยไม่ได้ อ๋อ โอ้ยโอ้ย คืออะไร โอเค ผูกตรงนี้กับตรงนี้ไว้ อึ๊บแล้วก็ขึ้นไป เอ้ย อึ๊บ เฮ้ยมีสวิตช์ นี่คืออะไร อุ้ย แมงสาบ โอ้โห โดนแมงสาบก็ไม่ได้ งานมัดไว้ก่อน เย้ เราต้องไปกดสวิตช์หรือเปล่าวะ นี่เนี่ย อ๋อโอเคนี่ไล่แมงสาบไป มันกลัวไฟ อึ๊บ เฮ้ย อึ๊บโอ้โหขึ้นเครื่องถ่ายเอกสาร ตรงนี้จะไปยังไงอะ หรือว่าเราต้องเข็นไป เย้ เดี๋ยว อึ๊บ ไม่ได้ กระโดดไปได้ไหมโอเคได้ เอ้ย เปิดไฟ อุ้ย อ๋อนี่เอาไปได้นี่หว่า โอเค เดี๋ยวมานะ มานี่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 เอ้ย มาอีกนิด เอ้ยมาอีกนิดโอเค เอ้ย เฮ้ย ลำบากจริง ลงไป นี่แน่เปิดไฟไล่มันเลย ไปหมดหรือยัง ไม่น่าจะได้ เดี๋ยว อ๋อโอเค ต้องให้มันมาใกล้ๆนี่ตรงนี้อ๋อแล้วผูกไว้ แล้วก็ดันไปไกลๆโอเคใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่นะ อึ๊บไม่งั้นเราก็เข้าไม่ได้เอ้ย เอามานี่โอ้โหเอาไปอีกแล้ว อีกาบ้าเฮ้ย อุ้ย โอ้ยสายไฟฟ้าผ่าหนึ่งครั้งเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย อ๋อโอเคเราก็หลบได้นี่หว่า เฮ้ย อุ้ย โอเค อืบ นี่ ไปกลับไป เอ้ย เย้ย เฮ้ย โอ้ อุ้ย เร็วๆโอ้ยไม่ทันไกลเกินเอ้ย ปึ๊บ โอเค โอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว อุ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ โอเค อุ้ยนี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวมันคืออะไรกันเนี่ย อ๋อ โอ้ย มัดไว้ได้ไหมเนี่ย โอเค อุ้ย เย้ยจะถึงแล้วเร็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 วโอ้โหรอด เอ้ย อึ๊บ เอ้ย ไปขึ้นไปอีก โอเคตรงนี้ไม่น่าจะโดน ไม่น่าจะโดนนะเอ้ยไม่น่าจะโดน โอเค ปึ๊บทางนี้น่าจะขึ้นได้ ตรงนี้ น่าจะลง อุ้ย เฮ้ย ไปได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะได้นะ โอเค น่าจะไปฝั่งนี้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย เย้ยไปแล้ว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 เร็วเอ้ย อะไรเนี่ย อันนี้เขียนไปได้ โอเค เข้าไปได้ไหมไม่ได้ มานี่ มานี่ โอเค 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 อึ๊บ โอ้ย เอ้ย เราจะต้องขึ้นข้างบน เออ อึ๊บโอเค อะไรเนี่ย เฮ้ย เหมือนจะเป็นรังอีกา โอเค มาถึงรังมาแล้ว ไออีกามานี่เลย อันนี้อะไร เอ้ย อุ้ย อ่ะ เจอแล้ว ทำรังอยู่บนนี้นี่เอง นี่ เจอแล้ว แต่ว่าเราจะขึ้นไปยังไง อุ้ย มีคนทะเลาะกัน เออ อันนี้คืออะไร ถอดปลั๊ก อุ้ย มีอะไรให้เก็บไหม ใช่ โอเค น่าจะต้องมาผูกตรงนี้ไว้ โอ้ย เกือบตก โอเค แล้วก็ไปทางนี้ เพื่อที่จะดึง เปิด นี่ไง เจอแล้ว สวิตช์ อึ๊บ สวิตช์ นี่ปิดไฟซะเลย โอเค อ๋อ เราต้องมาปิดไฟตรงนี้ก่อน ไม่งั้นไปเอาไม่ได้ใช่ไหม ไฟช็อต โอเค เรียบร้อยเอามานี่เลย อึบ อึบ เอ้ย นี่เจอสักทีไหนวะ ด่านนี้เก็บกระดุมไม่ได้เลยเก็บได้อันเดียวนี่เจอแล้ว ไหมพรมแมงมุม เฮ้ย โอเค ปึ๊บ เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้โหเนี่ยมันมีพวก นายทุนนะการเมือง มาทำพวกสารเคมีแล้วก็กั้นไว้ โอ้เห็นชัดเลยนะครับระหว่างฝั่งที่เป็นป่ากับฝั่งที่เป็น พวกสารเคมี อันนี้ก็โดนภูเขาก็โดนขุดทำลาย มีแต่ลวดหนามที่แบบว่าดูแล้วไม่ธรรมชาติโอ้ปลาก็ตายหมดเลย น้ำก็เน่าเสียอุ้ยหมด แค่นี้เหรอ โอเคหมดแล้ว โอเคนะครับ นี่เวลาความเจริญเข้ามาทุกอย่างมันก็ไม่ดีนะธรรมชาติก็เสียหมด โอเคนะสำหรับ part นี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม